ผู้ใดเนาะค่ะ อยากมีสุขภาพดี ไกลโรคเนาะค่ะ ฟังคลิปนี้ค่ะ สมุนไพรสูตรนี้เนาะค่ะ จะซอยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ป้องกันการเกิดมะเร็ง แล้วก็ยังเป็นยาให้พี่น้องเนาะค่ะ เฮ็ดให้พี่น้องกินข้าวแซ่บเจริญอาหารนั่นเองนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งมาถึงก็คือ ใบโหระพานะคะ หรือว่าโหระพานะคะ ซึ่งนะคะใบของเขาก็สิเป็นประมาณนี้ พี่น้องหลายคนสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นผักในครัวของเฮาค่ะ นี่ค่ะ ใบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟไปใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ใบคือใบโหระพาเด้อค่ะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ ลำต้นของเขาจะเป็นสีม่วงๆสิค่ะ นี่ แบบนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง สมุนไพรสูตรนี้เนาะค่ะ ง่ายๆ บ่ต้องอิหยังมากมายค่ะพี่น้อง เพียงแค่ว่าให้พี่น้องนะคะ กินสดหรือว่ากินสุกก็ได้ ลวกกินก็ได้ กินดิบแฮ่งเป็นยาค่ะพี่น้อง โดยนะคะ ให้พี่น้องค่ะ กินใบโหระพาตัวนี้แหละค่ะ กินกับตำบักหุ่ง กินกับก๋วยเตี๋ยว กินเป็นผักแกล้มกับลาบ กินกับอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง กินลงไปเลยค่ะ เพียงส่ำนี้ค่ะ ก็สิเป็นยาซอยในที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าไปข้างต้นค่ะ บ่ว่าสิเป็นซอยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง กระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แล้วก็ยังเป็นยาเจริญอาหารนะคะพี่น้อง สามอย่างนี้นะคะ อยู่ในใบโหระพาทั้งหมดค่ะ ให้พี่น้องเฮ็ดตามที่อร่อยลั่นทุ่งบอกไปเลยนะคะ จะเห็นผลดีค่ะ เป็นสมุนไพรบ้านๆ บ่ต้องไปใส่ยาอิหยังเลยค่ะ เป็นแค่ผักบ้านๆของเฮานี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ อากาศหนาวนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ที่เป็น FC อร่อยลั่นทุ่งที่ติดตาม เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สู่ผู้สู่คน ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ สาธุพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ